อีกหนึ่งคำถามที่เกี่ยวกับกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างที่มักจะเจอมานะครับ ก็เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาน้องในทีมผมเองก็เริ่มเตือนตัวกันในเรื่องของกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้าง ต้องบอกว่าบริษัทที่ผมทำงานอยู่เป็นบริษัทที่มีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนาะทีนี้คำถามที่เกิดตามมาก็คือแล้วมีกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้าง แล้วก็มีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพอย่างเงี้ยเราควรเข้ากองไหนดี ถ้ามีให้เลือกแค่2กองนี้นะครับผมตอบให้ทุกคนได้แบบไม่ต้องคิดเลยคือ ผมเน้นว่าควรไปกองทุนสำรองเลี้ยงชีพจะดีกว่า เนื่องจาก 1 คือตัวกองทุนสำรองเลี้ยงชีพของบริษัทเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะมีอัตราสมทบเริ่มตั้งแต่2ถึง 15%เป็นต้นไป ทีนี้ก็อาจจะเกิดคำถามว่าแล้วเราจะควรจะที่จะส่งอัตราเท่าไหร่ดี ผมแนะนำว่าให้ส่งอัตราเท่าที่บริษัทสมทบให้เราครับ ตรงนั้นเราก็จะได้ประโยชน์สูงสุดเนาะ แล้วก็ด้วยตัวของกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเองนั้น หลาย ๆ ที่เขาจะมีสิ่งที่เรียกว่า Employee Choice ให้ Employee Choice ก็คือการที่เราสามารถเลือกนโยบายการลงทุนต่าง ๆ ได้เอง ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนใน กองที่ลงในต่างประเทศ การลงทุนในตราสารหนี้อะไรต่างๆ ตรงนี้มันจะทำให้เรามีอิสระในการเลือกมากกว่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวผมเองก็ยังไม่แน่ใจว่าในกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างจะมีรูปแบบในการลงทุนเป็นแบบไหน แต่ผมเชื่อว่าในเรื่องของกองทุนสำรองเลี้ยงชีพจะให้อิสระมากกว่า เนาะซึ่งจากแค่ 2 ตัวที่ผมบอกมาเนี้ยผมเลยแนะนำทุกคนเลยครับ ถ้าตอนนี้บริษัทของคุณมีสิ่งที่เรียกว่ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพ ขอให้ไปทางกองทุนสำรองเลี้ยงชีพก่อนน่าจะดีกว่าครับ อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญของกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ คือตัวเงื่อนไข ในการออกจากกองทุนหรือเงื่อนไขของเงินสมทบอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่แล้วจะขึ้นอยู่กับบริษัททำให้ตรงนี้เราจะ manage อะไรต่างๆ ได้ง่ายกว่านะครับผมยังไงแล้วเดี๋ยวไว้คลิปต่อๆไป ถ้าผมมีเวลามีโอกาสผมจะมาสอนวิธีในการเลือกกองทุนสำรองเลี้ยงชีพให้ว่าเราควรจะเลือกกองทุนแบบไหนดี เราถึงจะได้ผลประโยชน์สูงสุดในระยะยาวนะครับ ยังไงแล้วกดติดตามต่อแล้วเดี๋ยวยังไงผมจะคอยเอาสาระดีๆเกี่ยวกับการขายการตลาด หรือการจัดการต่างๆ ในเรื่องของพนักงานเงินเดือนอย่างพวกเรามาแชร์ให้กับทุกคนฟังนะครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ